เดียมสี่สามซิงเกิลซ้าเดียมแอมโบ้เราจะเอาท่านี้มาบวกกันระหว่างชาเซ่หนึ่งล็อกซ้ายหนึ่งหมุนซ้ายซิงเกิลสองหมุนขวาแมมโบ้ซ้ายดีมากมาใหม่สี่สามอเต้ทางล็อกขวาหมุนขวาซิงเกิลซ้ายหมุนซ้ายแมมโบ้ amo, ขวาดีมาก

เบขวาเทินชาเซ่ C, ล็กหนึ่งขวาเทินซิงเกิลสองเทินไอมัมโบดีมาแมมโบวันแมโบสเทินมัมโบระจะอาแค่ไหนคะเ็มัมโบใส่เทินแอบซาซาหนึ่ง,ง amo, สองซาซาอีกสองล็อกแบง์มมโบ โอ้ทีซาซาหนึ่งสองชาและไซนึงสองไซล็อกแกบ็กแมมโบเอาแล้วเอาแล้วโอทีแมมโบ่ขวาด้านข้างใหม่นะยิงทีนะเอานะส3่สามซาซา,ซาสองทีห่งชาชาหนึ่งและไซชาหนึ่งและไซล็อกแบ็กเลยเดีมากแล้วว่าโอ้ที ล็อกแบ็กสลับหน้าตัวเองดีมากอีก2ทีแมมโบ่ยิงมากล่าวว่าแมมโบ่ฝ่ามาใหม่ขว้าคว้าหนึ่งสองชาไซชาไซล็อกเป็นล็อกกระโดดฮ็อปแมมโบ่สวยงามขึ้นอีซี่เตรียมสเตปพิกอีกหนึ่งแมมโบ่ ความเดือดท้อนบล็อกสามทุกท่ารวมกันจำได้เสียงมาฮิ้มนิ้วแบกยกเข่าถอยเทวิตอีซี่ชาถอยเบบีสองดีขวาหมุนชาเซ่นหนึ่งครั้งลิกแบกหนึ่งหมุนหนึ่งสิงเกิลสองหมุนซ้ายตัวเองแมมโบไซด์ซาซาชซาชาไซด์หนึ่งและสองอีกทีล็อกสองีเกิลฮอกล็อกแบกบ แอมบูสวยเตรียมนะเราจะขึ้นแล้วนะเล็กคันเนี่ยหนึ่งสองหมุนหนึ่ง easy side กันตุ๊บล็อกแบ็กเล็กคันเนี่ครั้งที่สองหมุน,นก่อน easy chik s i d หมุนหนึ่งล็อ,อกแบ็กลอโอเคแอมโบูเซฟนิวแบ็กมีดาวนิปอีซีแช Baby. เบบี้เิชาลซ,ล,ล,มมมซาชาล็อกดิเอร์เิงกอลเอิร์เลมแบอไซสซาซาชาไซวั o ีล็ออปเลยเลกเทอร์เนอร์สอ,สสอ,สสสอ,อยูไซอีซี่ไซเบิร์ร์ข้างยบหลังยุบไหโจวิตอีซี่ชาถอยเบบี้ส หมุนซ้ายตัวเองชาซีขวาล็อกหนึ่งหมุนซ้ายสิงเกิลสองหมุนขวาแบมโบไซกับซาซาสองครั้งชาและไซอีกหนึ่งทีซาและล็อกสลับฮอปหนึ่งขับส้นหนึ่งสองหมุนขึ้นอีซี่สไตเก่งมากยิ้มอ่ะหนึ่งเทบหลังยกอีซี่ชาเแบบี้เดิน ชาเซ่ล็อกลิทร์สิงค์ทุ่งใส่ลีวตใส่ซาซาชาใส่วันโอ้ล็อกทูดาวหนึ่งอบวันชูคันเนอร์วันชูเจ็ดอีซี่ใส่เพิร์นฮิวว์ยกไใส่เทวิตอีซี่ชาเบบี้แอนเทินชาเซ ลัอกลีวัลซิงเกิลเดินแมมโมไซา์ซาซาซาไซหมุนโมล็อกเลิฟออร์มบวกก้าวพับรุนขออีกหนึ่ง <Yeah. S 1> หมุนหนึ่งอีซบอกหนึ่งเตี้ยวสียบพิกแบกพุทพุทโลโลชาและเดินล็อกแอลจ่าแอนเดอร์เซลเวล ลีเพิร์แรมโบชอดาวชิกทูอัพเดวิสทูฮิปอีซีแบ็ควันมัตต์ดับสัมนีเซบนีเจฟทีวอเดิร์ดดาโบนีเซบชิกเดินแบ็ควันมัลโลวโลเอลช็อตล็อกแอนตัวเอลลีเซเวล ชิกทวีตูฮิปอีซี่แบ็กวันมอสสัตวนเ่ปนีเ็ปนีเจ้าวีเทิร์น Double Knee Number t w ท Return คอร์ s Double Number เทิร์นชิกออกดาวชิกจัมทวีตูฮิวเทิรนขวาสัตวทัตแบ็คล็อกทูดาวมีคอไส้ One More แมมโบ่ทูไซด์โพนี่เทิร์นขวาอีซี่แบ็คแอนด์เทิร์นไลน์ดับเบิลไซด์เทิร์นขวาขวาซ้ายดับเบิลแมมโบ่เอิ่นชิกวอล์กชิกโดดสลับขึ้นยับขวาซ้ายหมุนหนึ่งเสียจอัดสองล็อกถอยหลังสองเก้ายกหกขออซ้ายหนึ่งขอยอยีหนึ่งสุดไซด์ต่อโพนี่สองหมุนเลยอีซี่ แบ็คเดินบอสสามคิวแบ็คยุคใสตอร์เรดอีซี่ชาเบบี้เก่งมากข้ามุนซุสุน่ลีซิงเกิลลีเดินเมมโมสไซจับซองจับซองวันมูตุสหลอกฮุบออกเลคันเนอร์ทุ่มทานั่นเดินอีซี่ใสเทิน เด็บบี้ยูแบ็คนี่อีซี่ชาเบบี้เทิร์ดเจสซี่เอลล็อกลีสิงเกอร์เทิร์ดไซส์ซาซาชาไซส์วอลโม่ทูล็อกกรูวี่ฮับฮุบเล็กขนาดทูล็อกเทิร์ดอีไซส์เทิร์ดนัมเบอร์ว้า โลโลโลชาเดิน L 리턴 SWE L แอนเกินชาถอยถอยพ p ิ i อี a ี่หนึ่งสเส็บนี้มีเจ i บ t ีเดินด W ี10 kick back อย่าเพิ่งเจ๋อโลโลชาขออีกหนึ่งรอบกรับมา ลับเป็นตัว L, l i e u t e n a L, Mambo, เ,เ,เจ้า Kick to up, p Easy, Easy, D, Come on, j e k TV, ชูว่วแอูนีโอแรงๆนะชาตัแอูีเอาแรงๆหน่อยนะมีแรงเท่าไหร่อยากกัดอยากกัดไปอยากกัดไว้โดดสวย หมุนหนึ่งอกไหลหลังล๊บล็กสองล๊บมีคอไซ์ยกหนึ่งยกไซดสองทีนี่หมุนอีซี่สองหมุนเลยดับเบิลมาเดินขวาคอไซดดับเบิลสอหมุนหนึ่งชิดหอแม็กชิดจับสปินดูฮิวเินเส็บทัดสองล็อกไฟหลัง มีค้อใส้บนหมูตัดหโุนี่หมุนดีซี่เ,ด,เด,ดินเสร็จเดี๋ิวฮิวแบกนี่สวิตยีซี่ชาเบบี้เอนเทอนชาซี่้าล็อก1หมุนหนึ่งไซส์เด,ดินดีซี่สวยต่อ1นึ่สองชาไซส์ต่อเนื่องอีกหนึ่งล็อกแอนล็อก หนึ 1> 1, 2, ่งสองบวกครอปจ้าหนึ่งคอนเนอร์สองทีหมุนขึ้นมาอีซี่ไซด์เดินยิ้วไซด์ดีมากยกใครไปกับคุณครูเมื่อกี้เดินชาซีล็อกเดินไซด์หมุนหนึ่งแรมโบ้ไซด์แซ่ซ่าจัดตาไซด์มวนหมอไซด์ล็อกู มาขึ้นันมอมุนอีซี่อีกซาเชิญมัโบักหนึ่งนาทีจ้าโลชาลลเธอเล็อกแอลลีมมเดินเซเวลลีเดินนังโบชาตูเดิน ชิกดูอัพเราดินดูฮิปอีซีแบกวันออฟเตเดนนี่ไลนนีแจ๊บทีวีเธิกับพูดนี่ชิกเธิรแบกวันออฟโอนโลโลชาเธิล็อกเอาธอ้นสเวลล์แองแรงชัดชาต่อตอชิกหน้าอีซี One more Step knee Step knee s j a y t u Double knee Number two Double side t u r n c o m e back Double Mambo t u r n Chick walk back Chick jump Tawid to heel Turline Set t p back Lock down Nee cross side One more Two side Pony Pony t u r n Easy back, right, đập phải, turn xoay, cut back, Double vào turn, kick Walk xoay, Để sai đột là ta song, muốn sai, back, lock down, nịt khẩu súng, yựt sụt, sụt, size song, hôm nít chơi nè, hôm nít chơi 3 rồi, nhú sai 1, Nhiều back 1 ดูถอยเทวิตอีซี่ช่ถอยเบบี้สองเทิงหนึ่งจ้าจ้าซีล็อกลิเทอร์ซิงเกิลเลิฟเทอร์แอบบอไซส์ซาซาชาไซวันโมพิง์ทูลอปหนึ่งสองพ็อกพ็อกลูรูอะไรต่อหมนุนอีซี่ไซเรนดีนิวซูซูน่ะยก อีซี่ชา baby เร็วๆ chassis lock b e t e ิ s i g p i v a t e n m b ไซส์ซาซา w o ชาไซ์ one more pull d o w ้กดดท top สองลิกิตเตอร์สองหมุนขึ้นอีซี่ไซส์ number 4ก s e l เขียไว้เแนเตอรไซสวางสะทัอบหมุน ดีวิดวอร c คอาบชิกแอนด์ทูแาวเดินช้าแบกเดินเซบีนีอีซีสุนิ up c o m น o าเดินยกหนึ่งมุนขึ้นมาอเ,เอาเลยเก็บแทบสอบวางสควัดหมุนดีวิดหลังว u ร t u r าบเดินชิกอัพแอ p ด์ช d o w ูดาวแอนด์เดินช้าแบ k สเตปมีอีซี turn, <go. S 1> ่บวกฟ็อกเซตเเธิรชิกวอล์คมีอาแพดเดับนะนัมเบอร์1โยกโยสวยงามเสียงให้ตัวเองหน่อยจาและเพลอล็อบเอลดีเดร์เซเวลดีเดร์แอมโบัดชาชิกทูอัพัูยิบอีซี่มันมอ์สเตปมี สุดนีเจ็บไปได้น้าชีวีหมุนหนึ่งรอบดับบลนีเก่งมากเวรุ่นจ๋าโลเอลโลซู้อนะลุกอาดีซเซเวลแอทเทนแมมโบชาทูด,ดาวชิกทูอัพโจวิทวิปอีซี่แบกมันมนอจ่าเซอร์วิเล็นีเจ็บชเวีต The กปุ่นนี่แงไหมอยู่คดตฮ็อกโบวหมุนทิศออกด้าคิกจัมทูวิทูฮิวโฟล์ทาวล็อกดาวน์มีคอด้วยยกยกใส่โพนี่เทินซ้ายโพนี่เทินขวากีซี่หลังหมุนเด็เรถตซ้ายหมุนขวาตัวเองคอ้ายหนึ่ง ดับเบิลดับบเดินจิกวอล์กจิกจับจวิดดูฮิลและเตนเจ็ดาวล็อกดาวน์มีข้อสายหูข้อสายล็อโพนี่เต้นเล็บเต้นไล่อีซี่แบ็คเต้นฮิวเซอร์ลิกแบ็คมีดาวจวิตอีซี่ชาเบบี้เต้นจัสเซ ล็อกเดินสิงโตขึ้นแล้วไซส์ซาซาชาไฟวันมอหนึ่งฮอบจ้าเล็กคนนะสวิงน่ะหมุนมาอีซี่ไซส์เดินฮิวเซอร์แบ็คหนึ่งยกข่าวถอยเจ้าพิษอีซี่ชาเบบี้แอนด์เดินชาซี่ล็อก รีเทนซิกอลเทไลท์แมมโบไซสัซ่าชาไซฮึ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  t ึฮึฮึฮึ ชาแบ็กเดินเซตมีอีซี่บ็อกเซฟบ็อกเซฟเดินจิกวอลกมีดาวเดบแบ็กแอนด์ลีเวลไลสตาเตอร์แอลกิไว้ด็บทวไซสกอตเดินจิกบริวิทวอล์คเเดินกรมอนจิงทูดาวเฮจ้าแบ็กเดินเซตมีอีซี่บ็อกเลยสวยงามบ็อกหนึ่งหมุนจิกวอลก นี่เทิร์น number one ย Kne e. ุยุกู้ไม่สู้เอ๊หมุนล็อกเอลแอบเทินเซเวียลแอบเทิรนชาดาวลุกพุกพุวิทย์ทูยิปอีซี่แบกแบกเซตนี่นี่แจฟทีเวเทินดับบูนี่สติ๊แบก ถ้าหมอนอยวลอกกันใช่แล้วหมุนล็อกเป็นตัวเอลหนึ่งหมุนหนึ่งเซเวเป็นตัวเอลมาแบมโบใช้ถอยอย่าลอกเพื่อนตีแพ้ยิ้งอีสีตีมั่นใจหนึ่งสองแบมอบฮึบจอยนี่เด้งแบมโบเว่เดิร์ดดับโบิ้ลนี่แม่จะไม่รอดดับเบิลไซด์หมุนฮอตดับโบลเดิร์ ชิกวอล์กชิกแจมสวิตวิวเทิร์นเซปแบ็กล็อกดาวนีก็ไซด์วันหมอยกดูไซต์ตัวนี้เทิร์นอีซีสองนะจ๊ะหมุนขวาตัวเองเดือบู่เทิร์นเซ็แบ็กดับเบิลแอมโ์หกขวาเทิร์นชิกวอล์กแบ็กชิกอัพจันทวิตทูยูเทิร์ สวยงามชื่นนะหมดไม่หมดน่าจะไม่หมดนะเก็บแรงไวใช่ไหมรู้นะ